ช่วงนี้มาติดตามภาวะตลาดหุ้นกันนะคะ ซึ่งตลาดหุ้นสหรัฐปิดการซื้อขายเมื่อคืนที่ผ่านมาแบบผสมผสานค่ะ โดยดัชนีดาวโจนส์ปิดที่ หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ดจุดแปดเก้า จุดนะคะ เพิ่มขึ้นมา หกสิบเอ็ดจุดเจ็ดหนึ่ง จุด NASDAQ ปิดที่ สี่พันสามร้อยห้าสิบสองจุดหนึ่งสาม จุด ลดลง ห้าจุดแปดสี่ จุด ขานรับรายงานจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์ของสหรัฐที่ปรับตัวลดลงค่ะ มาดูฝั่งตลาดหุ้นเอเชียกันบ้างนะคะ ดัชนีนิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียว ปิดภาคเช้าเพิ่มขึ้นมา แปดสิบห้าจุดสามศูนย์ จุด แตะที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยยี่สิบจุดศูนย์ห้า จุด ดัชนีฮั่งเส็งตลาดหุ้นฮ่องกงลดลง สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดสอง จุด ปิดภาคเช้าที่ สองหมื่นสองพันหกร้อยหกสิบเอ็ดจุดสองห้า จุดค่ะ ด้านราคาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัสที่ตลาดไนเม็กซ์ของสหรัฐ ปรับเพิ่มขึ้นมา ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง เหรียญสหรัฐ มาอยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดห้าหก เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรล ส่วนเบรนท์ปรับเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสามสี่ เหรียญสหรัฐ มาอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดจุดหนึ่งศูนย์ เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรล ราคาทองคำวันนี้ปรับ สอง ครั้งนะคะ รวมราคาขึ้นมา สองร้อย บาท โดยทองคำแท่งรับซื้อคืนบาทละ สองหมื่นห้าร้อยห้าสิบ บาท ขายออกบาทละ สองหมื่นหกร้อยห้าสิบ บาท ส่วนทองรูปพรรณขายออกบาทละ สองหมื่นหนึ่งพันห้าสิบ บาทค่ะ